วิธีการทำหน้าจอโฮมนะคะ เริ่มแรกนะคะ ให้เรากดบวก ให้กดนำเข้ารูปภาพ แล้วเราก็เลือกหน้าจอโฮมที่เราแคปมา กดยกเลิก ให้เราปรับความจาง layer บวกเพิ่มมาอีกหนึ่ง layer ให้เรากดที่เครื่องมือไม้บรรทัดเลย เราก็จะได้เส้นตรง ให้เราเลือกหัวแปรงปากกา marker แบบแข็ง แล้วเราก็เลือก layer ตรงนี้ปรับความจางให้มันเลย รู้ไหมว่าทำไมต้องปรับความจาง ก็คือ เนี่ย มันจะได้เห็นไง ว่า เนี่ย มันพอดีกรอบหรือเปล่า เสร็จแล้ว หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วใช่ไหม ให้เรากดเพิ่มความเข้มไปที่100แล้วกดอัลฟาเลย คลิปก่อนหน้านี้พี่ก็จะสอนแล้วนะว่าอัลฟาใช้ทำอะไร สามารถกดย้อนเข้าไปดูได้ กด off พี่ก็จะทำเส้นนะ เนี่ยทำเส้นกรอบเนี่ย ทั้งหมดเลย ให้เราเพิ่ม layer ใหม่มาอีกหนึ่ง layer กดด้านล่างก่อนนะ แล้วก็กดเพิ่ม layer ใหม่มาหนึ่ง layer แล้วเราก็เลือกนิ้ว จากนั้นเราก็เลือกตัวเนี่ย สัญลักษณ์คล้ายๆตัว S เลย กดมันเลย แล้วเราก็ปรับเนี่ยให้มันเล็กลงนิดนึง ปรับความจาง layer ด้วยนะ เพื่อที่จะให้เราเห็นอะว่ามันพอดีหรือเปล่า เนี่ย ทำแบบนี้เลย เห็นไหมมันปรับ มันขยับได้เลย เห็นไหม เสร็จแล้ว เราก็มาจัดให้มันตรงขึ้น ให้มันแบบสวยขึ้น มันแบบยังแบบโค้งๆอยู่ เนี่ยทำแบบนี้เลย เนี่ย เราสามารถจัดเส้นทีหลังได้ หลังจากที่เราคิดว่ามันได้แล้ว กดผูกได้เลย กดผูกเสร็จแล้ว เราก็กดคัดลอก คือเราแบบไม่ต้องไปทำเหมือนเมื่อกี้อะอีกเส้นหนึ่ง ให้เรากดคัดลอกจากตรงนี้เลย กด layer แล้วเราก็กดบวกตรงนี้ แล้วก็เลือกคำว่าคัดลอก layer จากนั้นให้เรากดที่ตรงนี้เนี่ย เห็นไหม เนี่ย มันจะหมุนมาอยู่ตรงนี้เลย หลังจากที่มันอยู่ตรงนี้พอดีเรียบร้อยแล้ว ให้เราเพิ่มความเข้มให้มันไปเลย 100 กดรวม layer ไว้ก่อน เห็นไหมอยู่ layer เดียวกัน กดบวกเพิ่มมา1 layer แล้วก็ปรับความจาง layer อีกครั้ง เราก็มาทำช่องเล็กๆตรงนี้ อ่ะ แล้วเราก็เริ่มทำได้เลย ปรับหัวแปรงให้มันเล็กหน่อย คือมันใหญ่ไป อันนี้ก็เล็กเกิน เอาใหม่ อ่ะ ได้ละ เราก็แบบทำไปจัดไปเลยก็ได้ อันนี้พี่จะทำไปจัดไป เสร็จแล้ว แล้วเราก็จัดนิดนึง ให้มันมนๆหน่อย มันไม่มนเลย อ่ะ เสร็จแล้วกดถูก หลังจากที่เสร็จแล้วนะคะ ให้เรากดคัดลอก layer อีก แต่รอบนี้อ่ะ มันหมุนนะ ถ้ามันหมุนอ่ะ มันจะไปอยู่ฝั่งนี้ เสร็จแล้ว1อัน แล้วเราก็กดคัดลอก กดบวก คัดลอก layer แล้วเราก็ขยับมาแบบนี้ ดูตามตำแหน่งให้มันเท่ากับไอคอนอันอื่น กดถูก กดคัดลอก layer อีก แล้วก็เคลื่อนที่ แบบนี้เลย จากนั้นให้เราปรับความเข้มเนี่ย ที่ 38 เนี่ย 4 layer นี้ให้ปรับเป็น100ให้หมด ให้ปรับเป็น100ให้หมดเลย อ่ะ มันจะดำเลยเห็นไหม ให้เรารวม layer นะ เห็นไหมอยู่ layer เดียวกัน โอ๊ยเดี๋ยวพี่ลบส่วนเกินนิดนึง ติดมาตอนไหนก็ไม่รู้ เสร็จแล้วให้เรากดคัดลอก layer อีก ปรับความจางหน่อยนะ แล้วก็เคลื่อนที่ เห็นไหมมันจะมาทีเดียว4ช่องเลย เราไม่ต้องไปทำแบบเสียเวลาทำแบบทีละช่องทีละช่องอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบทางลัด กด อ่ะ ให้มัน 100% กดรวม layer อีกครั้ง จากนั้นเราก็กดคัดลอก แล้วก็ปรับความจาง คัดลอกรอบนี้อ่ะจะเป็น4เลย อ่ะ เป็นเห็นไหม จะเป็น4อัน แล้วเนี่ยดูตามตำแหน่งที่คิดว่าได้ กดถูกไปเลย ปรับความเข้ม100 แล้วก็รวม layer เนี่ย รวมตั้งแต่ layer นี้อ่ะ ช่องใหญ่นี่แหละ รวมให้หมด อ่ะ รวมอันนี้ด้วย อ่ะ ตอนนี้ก็คือ layer เนี่ย พวกช่องพวกนี้จะเป็น layer เดียวกัน เห็นไหม พี่เพิ่มมาอีก1 layer แล้วก็ปรับความจาง พี่จะทำช่องด้านล่างตรงนี้ ให้เรากดที่แปรง ปรับให้มันใหญ่หน่อย ทำเหมือนเดิมเลย คือแบบไม่กล้าหายใจเลย กลัวมันแบบมือมันจะไม่นิ่ง เนี่ยเราก็วางเส้นไปก่อน ปรับตอนหลังได้เนี่ย ปรับตอนหลังได้ให้มันตรงอ่ะ ดูแบบเอียงเลย เนี่ย เห็นไหมมันจะตรงแล้ว ปรับไม่เยอะของพี่ อ่ะเสร็จแล้วกดถูกไปเลย ปรับความเข้ม100นะทุกคน จากนั้นเราก็รวม layer ให้เป็น layer เดียวกันเลย ดูดีๆตอนนี้ มันจะเป็น layer เดียวกันแล้ว อ่ะส่วนเกินมาอีกแล้ว หลังจากที่เราทำช่องเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการปิด layer ด้านล่างไปเลย ให้เรากดบวกมา1 layer นะ layer นี้จะอยู่ล่างกรอบตรงนี้นะ ดูดีๆนะ อ่ะ ให้เรากดถังสี จากนั้นเราก็เทสีเข้าไป แบบนี้ทุกช่องเลย แต่เหมือนเราเทสีเข้าไปอ่ะ เราต้องแบบดูดีๆนะ เพราะว่าบางช่องอ่ะ คือแบบสีมันจะไม่ได้แบบเต็มดีไง เดี๋ยวพี่ปิดเครื่องมือเมื่อกี้ที่เป็นตัว S อ่ะกด off จากนั้นเราก็มาใช้แปรงปกติเลย ปกติอ่ะ เนี่ยบริเวณตรงนี้อ่ะ มันจะมีแบบว่างๆอยู่อ่ะ คือเราต้องซูมดูดีๆอ่ะ คือเราแบบจะต้องเก็บแบบทุกช่องเลยนะ ถ้าช่องไหนที่ยังไม่เต็มดีอ่ะ อ่ะกดอัลฟาไปเลย อันนี้ก็กดอัลฟานะ ตอนนี้2 layer นี้ก็คืออัลฟาหมดแล้ว กดบวกมาอีก1 layer นะคะ เดี๋ยวพี่จะปรับ อ่ะให้มันอยู่แบบนี้ มันจะดูง่ายไง พี่ก็จะนำของตกแต่งเซตนี้เข้ามาใช้ ก็จะอยู่ในกลุ่มพี่นะคะเซตนี้ ทั้งตูนทั้งของแต่งเลยจะอยู่ในกลุ่มพี่ ค่าเข้า119ค่ะ ในกลุ่มก็แบบจะมีหลายอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นฟอนต์ตูนคนตูนหมีหรือว่าอะไรก็คือมีเยอะมาก ทักมาดูตัวอย่างกลุ่มก่อนได้ จากนั้นเราก็วางตามตำแหน่งที่เราชอบเลย อ่ะเราอยากวางตรงไหนเราก็วางไปเลย เดี๋ยวจะใส่น้องหมีด้วย คือของแต่งเซตนี้คือแบบจึ้งจริง น่ารักมากอ่ะ ใครอยากใช้ก็ทักมาดูตัวอย่างกลุ่มได้นะ ใช้งานได้ตลอดชีพเลย คือจ่ายครั้งเดียวก็คือจบ สามารถใช้ได้ตลอด แล้วก็งานในกลุ่มอ่ะ พี่ก็จะอัพแบบงานใหม่ๆอ่ะเรื่อยๆ กลุ่มพี่อ่ะ อัพงานเพิ่มมาตอนนี้ก็คือ ได้ประมาณปีกว่าแล้ว คือของในกลุ่มแบบโคตรจะเยอะเลย น้องๆบางคนก็คือบอกว่า คือใช้ไม่หมดเลยอ่ะ ใช้ไม่หมดจริงทุกคน พี่ก็ยังใช้ไม่หมดเลย ถ้ามีใครใช้ของในกลุ่มพี่หมดแล้วอะ ช่วยคอมเมนต์บอกพี่หน่อยดิ ว่ามีแบบคนใช้หมดแล้วจริงๆ มันเยอะจริงๆนะทุกคน อ่ะเดี๋ยวพี่ขยับน้องหมีหน่อย วิธีการขยับก็ถ้าเราจะทำ layer ไหนแก้ layer ไหน แก้รูปไหนก็คือให้เรากดที่ layer นั้น พี่จะขยับหมีใช่ไหม เนี่ยพี่ก็กด layer หมีเลย จากนั้นกดเคลื่อนที่ อ่ะเห็นไหม หลังจากที่เราวางของแต่งตามที่เราต้องการเสร็จแล้ว เราก็ทำการรวม layer เหมือนเดิม กดเลย มันจะสะดวกเวลาเราจะทำเงาไง คือถ้าเราไม่รวม layer อะตอนทำเงาอะเราต้องทำของแต่งแบบทำเงาของแต่งแบบทีละชิ้นอะเนี่ย เราต้องทำตั้ง6รอบ แต่ถ้าเรารวม layer อะ เราทำเงาแค่รอบเดียวก็คือเสร็จ คือมันประหยัดเวลา จากนั้นกดเพิ่ม layer มา1 layer เดี๋ยวพี่ก็จะดูดสีจากวอลเปเปอร์อันเก่า เมื่อกี้ ก็คืออันที่พี่ทำเสร็จก่อนเมื่อกี้อะ เนี่ยพี่จะดูดสีวอลเปเปอร์อันนี้ คือแบบกลัวสีมันจะไม่ตรงกันไง อ่ะ แล้วพี่ก็ทำการระบายที่ช่อง เห็นไหม ส่วนสีที่ใช้ก็สีชมพูจ้าเมื่อกี้ จากนั้นเราก็ใช้สีม่วงนิดนึง อ่ะ วิธีการไล่สีนะคะทุกคน ให้เราเลือก airbrush ปกติ แล้วกด layer พื้นหลังนี่แหละ ไล่ layer นี้เลย ขยายหัวแปรง แล้วเราก็กดระบายแบบนี้เลย แล้วก็มีดูดสีฟ้ามานิดนึงด้วยเมื่อกี้ เนี่ย คือแบบ ฟุ้งฟิ้งมาก สีฟุ้งฟิ้งมากสีนี้ อ่ะ ได้แล้ว ส่วนช่องด้านใน ช่องด้านล่างเดี๋ยวพี่จะใช้สีชมพูดีกว่า อ่ะ พี่แก้ layer ไหนเห็นไหม พี่จะกด layer นั้น เนี่ย สีชมพู น่ารักอยู่ แล้วก็เราก็ทำการระบาย สีช่องตรงนี้เลย พี่จะปรับความจางของสีนิดนึง แล้วก็ระบายไปเลย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสีม่วง ก็ปรับความจางให้มันอีก เห็นไหม สวยมากทุกคน มันหวานมาก กดทำเงาให้ของแต่งก่อน คัดลอก layer นะ กด layer ด้านล่าง กด alpha lock อย่าลืมเลือกปากกา marker แบบแข็งหรือว่าแบบอ่อนนี่แหละ แล้วก็กดสีดำเพื่อทำเงา แล้วเราก็ระบายไปเลย แล้วก็กดเครื่องหมายเคลื่อนที่ เพื่อที่จะขยับเงา เห็นไหม เห็นเป็นเงาแล้ว ตอนนี้เงาคือแบบมันเข้มมาก ให้เราทำการปรับแบบโดยด่วนเลย สักประมาณ 25 ตูนคนจะทำเงาก็คือเหมือนกัน กด layer ตูนเลย กดบวก คัดลอก layer กด layer ด้านล่าง alpha lock แล้วก็ทำการถมสีไปได้เลย ถมสีเสร็จแล้วให้เราขยับเงา กดถูก ปรับความจางหน่อย 25 เสร็จแล้วเงา หลังจากที่เราทำเงาเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็ต้องเพิ่มความแบบวิงวิงให้วอลเปเปอร์ของเรา กดบวก แล้วก็กดเนี่ย airbrush ตัวนี้นะ พี่จะมีแจกในกลุ่มสำหรับน้องๆที่เข้ากลุ่มพี่ พี่ก็จะแจก เนี่ย มันจะเป็นแบบวิงวิงน่ารักน่ารักอ่ะ เห็นไหมน่ารักจริง แล้วเราก็มาเพิ่มน้องดาว airbrush ตัวนี้นะคือแบบต้องดูโฆษณานะ มันถึงให้ใช้ฟรี ใช้ฟรี 18 ชั่วโมงเลยทุกคน วางไปเลยเนี่ย ตรงไหนที่คิดว่าได้ก็คือวาง คือจะบอกว่าของแต่งสวย วอลเปเปอร์จะทำยังไงคือมันก็สวย อ่ะเดี๋ยวพี่เพิ่ม ลืมเพิ่มเส้นให้มัน กดไม้บรรทัดนะ แล้วพี่ก็จะดูดสีม่วง ปรับ แล้วก็เลือก marker แบบแข็งหรือแบบอ่อนก็ได้ เนี่ย ตรงนี้เลย แล้วเราก็ปรับเป็นสีขาว กด layer เพิ่มมาอีกหนึ่ง layer แล้วก็ปรับเส้นให้มันเล็กลง คือพี่จะทำแบบให้มันเป็นธีมคล้ายกับหน้าจอล็อกเมื่อกี้ อ่ะธีมเดียวกันแล้ว กด off ไม้บรรทัดนะ ในเมื่อเราเลือกข้างล่างเป็นสีม่วง ดิฉันก็จะต้องเปลี่ยนสีใหม่ เปลี่ยนสีไปเลย ไม่พอใจตรงไหนก็คือแก้ได้เลย เป็นสีม่วงไปเลยมันม่วงไป อ่ะม่วงนี้อ่ะ เข้มนิดนึง แล้วก็ปรับความจางเลย แล้วก็ระบายสี layer นี้ใหม่ อ่ะ เสร็จแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวพี่จะใช้ให้ดู กดบันทึกเป็น PNG นะคะ